กราบสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว แมวล่ามาแล้ว มื้อนี้เป็นเช้าวันพุธ บ่าวจอบอนเลยมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งครับว่ามื้อนี้บ่าวจอบอนมาหยัง มาถ่ายรูปโบสถ์ให้เบิ่งนำครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ งามครับงาม พูนครับเป็นได งามบ่ สาธุสาธุ อาจจะบ่ค่อยได้เว้านะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศ ช่วงสายๆครับ มื้อนี้บ่าวจอบอนมาจังมาจังหันมาเพลมาเพลเพิ่นเอิ้นว่ามาเพล มื้อนี้ขอแสดงความเสียใจครับ ญาติผู้เสียชีวิต มีการล้มการตายเกิดขึ้นในหมู่บ้านครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวจอบอนก็เลย ได้มาจังมาเพล นี่ครับนี่แหละวัดวันมงคลครับตำบลบ้านขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวครับ บ้านเกิดเมืองนอนของบ่าวจอบบอนเองครับ ร่มรื่นด้วยต้นไม้ต้นไรครับเสียงนกเสียงกากำลังฮ้อง เจ้าแจ้วเจ้าแจ้วอยู่ครับ บ่าวจอบบอนก็เลยมา เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง มันติดบ่ล่ะ